วี วิโอเลต ชุดเผิดไฟลุก สะดุดสายตาทั้งฮอลล์คอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียว วี วิโอเลต จุดไฟบนเวทีคอนเสิร์ต ชุดแซบดีไซน์เก๋สะกดตา แฟนหนุ่มเก้าจิรายุยังโผล่แซว เรียกได้ว่าทำเอาเวทีแทบลุกเป็นไฟสำหรับนักร้องสาวเสียงคุณภาพ วี วิโอเลต วอเทีย ที่ล่าสุดปรากฏตัวในงาน Monster Music Festival สองพันยี่สิบห้า พร้อมโชว์สุดพลังที่ทั้งเท่ มีสไตล์ และสะกดสายตาผู้ชมตั้งแต่ก้าวแรกที่ขึ้นเวที บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยพลังของแฟนคลับที่มารอให้กำลังใจแน่นฮอลล์ เสียงกรี๊ดดังสนั่นตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงสุดท้าย และแน่นอนว่านอกจากน้ำเสียงอันทรงพลังของสาววีแล้ว สิ่งที่กลายเป็นกระแสฮือฮาไม่แพ้กัน ก็คือชุดขึ้นโชว์ดีไซน์สุดเก๋ ที่เผยให้เห็นลุคมั่นใจและสวยเฉียบในแบบของเธอ และลุคนี้ของ V Violet กลายเป็นหนึ่งในโมเมนต์ที่ถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ แฟนๆ ต่างคอมเมนต์กันสนั่นว่าลุคนี้คือที่สุด สวยแซ่บเกินต้าน ตัวจริงเสียงจริงไม่ต้องพูดเยอะ แต่ที่ทำให้หลายคนยิ้มตามยิ่งกว่าเดิม คือคอมเมนต์จากแฟนหนุ่มสุดเท่ เก้าจิรายุ ที่ไม่พลาดเข้ามาแซวใต้โพสต์ของหวานใจด้วยข้อความสุดน่ารัก อุลตร้าแมนปะครับ ทั้งเสียงร้อง ท่าเต้นบนเวที และความมั่นใจของ V Violet ครั้งนี้ ยืนยันชัดว่า เธอคือศิลปินหญิงแถวหน้าของไทย ที่มีทั้งพลังและเสน่ห์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร และไม่ว่าจะขึ้นเวทีไหน ก็สามารถเรียกเสียงกรี๊ดได้เสมอ